ป p ที่3นะคะจะเริ่มที่บทสวดบทที่14ค่ะบทสวดพาหงมหาการนะคะพาหุงสหัสสมัพินิมิตสาวุธันตังคีเมขาะลังปุธิตโคร,รัศเสนมารังทานาทิธรรมมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาเพระวะตุเตชะยะมังคลานิ มาลาติเลกมามพิยุจิตัสสังพระรังตังโคลังปะนาลลว,วกะกามคมาถัดทะยักขังขันตีสุทันตมิธินาชิตวาโมนิงโทตันเตชะสาภาวะตุเตชะยมังคะลานินาลาคีเรฆะชาวะรังอติมัตตะูตังทาวัาก,กิจักกะมะสนีวสุทารุนันตัง เมตตามผู้เสกขวิตินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวะวตุเตชะยามังคะลานิอกิตตค่ะข,ะขามาติหะัะทะสทารุนันตังทาวันติโยชะนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธีพิสังขาตามะมโนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวะวตุเตชะยมังคะลานิ กตวานะกัตถะมุทะรังอิวัคขังพิมนียาจิจตใจนะทุฐะวะจัดนามชนานะกายยะมะเจสเันเตนะสองมะวิทินาทิตวามุหินโทตันเตชะสามราะวัตุเตชะยะมังคะลานิสัจจังวิหายะมติสัต จักกะวาทะเกตุวาทาพิโลปิตะมะนางังอติอันทะภูตังปัญญาปทีปัชะิีโตชิตัวามุนินโทต,ตันเตชะาสา,าวาตุเตชยมังคลานินันโทปะนายทะผู้ชาาักาังิผู้ธัมะหิติงปุตเตนะเถรพูชักเเนณทะามาปัญ,ญโต อิฏฐูปเทสวิธินาชิตวามุนิงโธตันเตชะสาภาวตุเตชะยมังกะลานิทุกขาหัดทิปุชะเคนสุทัตหัดถังพัมมังวิสุทิชุตินิทิภะกาคิทานังยานาขะเทณวิธินาชิตาวามม,น,น,าาาามน,านินธธงโธ ตันเตชะสหาพราะวัตุเตชยมังพระอินทร์เอตาปิพุทธพะชะยะมังพระละอัดพระคาผาโยวาจารโอที่นาที่เนสาระเตมตังจีพิตวานะเนกับวิวิธานิจุป,ปัตถวานิโมงขังสุขังอธิะเมย ยะนะโรสะปัญโนมหาการุนิโคนาโถหิตายะสัพพะปะนินางปุเรตวาปะดมีสัพพปะปตโตสัมโพธิมุตตามังเอเตนะสัจจวัจเจนะโอตุเตชยามังคะหลังชะยังโตโพธิยามุเล สักยานางนันทิวัฒนโอเอวังตะวังวิชโยโภหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตะปันลังเกสีเสปะตะวิโปโคะเลอภิเสเกสัมพพุุธานังอัคคปัตโตปะมณงติติสุนักขัดตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุบทิตังสุขโนสุมุตหุโตจัก สุนิธังัมมะจาริสุปปัฏฐีนางกายกรรมังวาจากกรรมังปักกีนางปัฏฐีนางมโนกรรมังปัฏิทีเตปักกีนาปัฏฐีนานิสัตตวานะละพันตเตปัฏฐคีเนเพราะวัตุสัพพะมังขลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานิพาเลยนะสทาโสเถเพราะวันตุเตเพราะวัตุสัพพะมังขลัง รักขันตุสัพภเทวตาสัพภธรรมานุภาเวนะสตาสุทีเพาวันตุเตเพราะว่ตุสัพพภมังคลังรักขันตุสัพภเทวตาสัพภสังฆานุภาเวนะสนาสุทีเพาวันตุเตบทที่สิบห้านะคะเป็นบทสวดปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันตินิหาระวาสิณีโทเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมะทาเนะตะวันตุปูชิตาสุทิงทโรเบทานิหาระมันทะเลเทลาจะมัจฉานวากาจะพิขโคสารามิกาทานะปฏิอุปาสกา้ามาจะเทสานิคามาจะอิสรา สัป,ปาณะภูตาสุขิตาพะวันตุเตชาลาผู้ชาเอปิจกตัญหสังภวาสังเสระชาตาอัทธวโอปปาติกานิยานิกังธรรมวะร,รังปฏิตจกเตสเพปิกัสเ์กร롬ตุสังขยังทาตุจิรังสโตธรรมโมธรรมัตถาจัปปุงคลา สังโฆตุสมะโควะอัธยาะาจะหิปายะจะอัเหระขันตุสัทธรรมโมสัพเพปิทธรรมะจาริโนวุจิสังปาปุเมยามะมะธรรมเมอาริยาปะวติเถสันิตาหุตุสัพเพภิปปานิโนพุทธ,ธาสาสเน ธรรมาทารังปะวัตชังโตกาเลเโฮโวปะวัตจตุวุธิภาวะยาสัต,ตาาดังสนมิธังมเมตุเมทันิมาตาปิตาจักตะชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเนอะราชาโนปะชารักขันตุสัตทา บทที่16นะคะเป็นบทเทวตาคุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกัปัตตาจะนิสเสกาโอตุสเัเปตปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญะสัมปทานสเพเทวานุโมนันทุ สัพพะสังปติสิทธิยาทานาหะทะทันตุสังธาทะสีลังรับขันตุสัพพทาภา,าวนาริรตาโงตุคัจฉันตุเทวตาคตาบทส่วนบทที่17นะคะเป็นบทสวดสังบนคาถาโงตุสพางสูงกัลลังกัจขันตุสัภะเทวตาสัภะพุทานุภาเว โสธีโหตุนิรันตังโหตุสัพพังสุ망คังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตังโหตุสัพพังสุงคังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตังสัพเพพุทธาพลัปตาปัจเจคานันจะยังพลัง อรหันตานัจเตเชนะรักขันพันธามิสัพพงซสัพเพพุทธาภรัปัตาปเจกานัจะยังพลังอรหันตานัจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพงซสัพเพพุทธาภรัปัตาปเจกานัจยังพลังอรหันตานัจเตเชนะรักขันพันธามิสัพสงซ S 1> <S 1> สัพเพพุทธาพระลัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสภะโสสัพเพพุทธาพระลักตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสภะโส สัพเพพุทธาภรพปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะรักขันพันธามิสัพปสงสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะรักขันพันธามิสัพปสงสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะ รักขันพันธามิสัพพส,สูมสเพพุทธ,ธาพรัปัตาปัเจกานันจะยังพลังอรหัน,นตาน,นจะเตเชนะรักขันพันธามิ อนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัทยายบทสสดมต์พระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีชงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัทยายมนม์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรที่แก่กข้าพระเจ้าและวัตถุมงคลพระอิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหวครูหกปตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สั่งศสรขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระประิตจงสมเร็จสัรร์สิทธุประการเธอ บุญกุศลของข้าพระเจ้าทั้งหลายันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน,นขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงผลจากความทุกข์ใ,ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนาสาน,นสงบันปบริวารสงปติมีดวงตาเห็นทางสำเร็จในการัิปนสสนากรรมฐานเกิดปัญญายานและเจริญด้วยจตุรพิพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะอภารเทิขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยนะคะ